Dashboard ที่น่าสนใจของ DV สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ DV ของเราก็ขอแนะนำ Dashboard ที่ผู้บริหารต้องมี โดยมี 2 หัวข้อหลัก ได้แก่ ตรวจสอบจำนวนสินทรัพย์แยกตามช่วงเดือน ด้วยระบบ Asset Control และติดตามงานขายด้วย Overview หลาย ๆ ท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า Dashboard ก็คือการนำข้อมูลต่าง ๆ ที่อาจจะเป็นข้อมูลใน report อยู่แล้ว หรือข้อมูลใหม่ มาสรุปให้สามารถเห็นภาพได้ในหน้าเดียว และเป็นข้อมูลที่อัปเดตสม่ำเสมอ เพื่อให้ทางธุรกิจสามารถตัดสินใจได้ทันเวลา เราไปเริ่มกันที่ระบบ Asset Control กันเลยค่ะ ตรวจสอบจำนวนสินทรัพย์แยกตามช่วงเดือน มีทั้งหมด 2 ส่วนได้แก่ 1. ส่วนกราฟวงกลม จะแสดงจำนวนของสินทรัพย์ตามอายุที่มีอยู่ในคลังสินค้า โดยแบ่งตามเดือนและสี มีทั้งหมด 4 ช่วงเดือน ตัวอย่างเช่น สีเลือดหมู มีสินทรัพย์อยู่ในคลังช่วง 1-3 เดือน จำนวน 833 ชิ้น และ 2. ส่วนของตาราง จะแสดงจำนวนของสินทรัพย์ตามอายุที่มีอยู่ในแต่ละช็อป และแสดงจำนวนสินทรัพย์ในระยะของช่วงเดือน มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ติดตามงานขายด้วย Overview ซึ่งจะขอยกตัวอย่างมาให้ชมทั้งหมด 6 Dashboard นะคะ 1. Month over month เปรียบเทียบยอดขายของเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ว่ามียอดขายเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ 2. Year over year เปรียบเทียบยอดขายของปีที่แล้วกับปีนี้ว่ามียอดขายเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ 3. Year to date เปรียบเทียบยอดขายนับจากต้นปีมาถึงช่วงเวลาปัจจุบันว่ามียอดขายเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ 4. All New Customer แสดงกราฟในแต่ละปีและแต่ละเดือน มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจำนวนเท่าไหร่ 5. All Products เปรียบเทียบยอดขายของสินค้าว่ามีสินค้าตัวไหนขายดีในช่วงรายไตรมาส เป็นจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ 6. All Sales Channel เปรียบเทียบยอดขายว่าช่องทางไหนขายดีที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น ขายผ่านหน้าร้าน หรือเว็บไซต์ จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ หรือมีส่วนช่วยในการตัดสินใจสำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาระบบดีๆนะคะ หากสนใจบริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ผ่านไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ